สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรรยาหลานเศรษฐา ตัวแทนจ้างงานหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ ของอำเภอบางไทรนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมแปลงเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทั้งสามท่านนะคะ